ศรินทิพย์ ศิริวรรณหายตัวไป สามสิบสี่ ปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่เคยโด่งดังมากในอดีตสำหรับศรินทิพย์ ศิริวรรณนักแสดงหญิงอาวุโสผู้เคยรับบทนำในภาพยนตร์โรงแรมนรกของรัฐเปสะตันยีคู่กับชนะศรีอุบลและสุรสิทธิ์สัตยวงศ์เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสามครั้งเป็นรางวัลนักแสดงประกอบหญิงสองครั้งจากเรื่องขบวนเสรีจีนในปี สองพันห้าร้อยสอง และลูกอีสานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และรางวัลตลกหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาทระยะหลังหันมาแสดงละครโทรทัศน์เนื่องจากเป็นดาราหน้าตายไม่ค่อยยิ้มจึงมักได้รับบทแม่บทที่เป็นที่จดจำคือบทหม่อมแม่ของคุณชายกลางในเรื่องบ้านสายทองฉบับจารุณีสุขสวัสดิ์พรเจตแก่นเพชรที่มีผลงานออกมามากมายเลยทีเดียวด้านชีวิตครอบครัวของศรินทิพย์แต่งงานกับชาลีอินทรวิจิตรโดยชาลีได้นำเธอไปฝากฝังกับอัดอัฐไกรวันวทีผู้จัดคณะละครเทพศิลป์ซึ่งชักนำเข้าสู่วงการและตั้งชื่อให้ว่าศรินทิพย์ ศิริวรรณได้แสดงภาพยนตร์เรื่องโรงแรมนรกเป็นเรื่องแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วันที่ สาม ธันวาคม ปี สองห้าสามศูนย์ ตามกำหนดการเดิมคือศรินทิพย์จะต้องไปเข้าฉากภาพยนตร์เรื่องอีจูกู้ปู่ป้าของผู้กำกับกำธรทับคันไลก่อนหน้านั้นหนึ่งวันประมาณ ยี่สิบนาฬิกาศรินทิพย์ออกจากบ้านเพื่อนั่งแท็กซี่ไปยังห้างเดอะมอลล์รามคำแหงโดยได้กล่าวกับคนที่บ้านว่าไปพบใครบางคนที่ชื่อจำนงเพื่อคุยเรื่องค่าตัวจากการถ่ายแบบปฏิทินวันปีใหม่ซึ่งเธอเคยกล่าวว่างานนี้มีดาราชื่อดังร่วมถ่ายมากมายและเธอได้ค่าตัวราวๆ หนึ่งหมื่น บาทในสมัยนั้นนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีผู้พบเห็นศรินทิพย์จากนั้นก็ไม่มีใครเคยพบเห็นอีกเลยหลงเหลือแต่ปริศนาอันดำมืดว่าจำนงคือใครและความรู้สึกที่เหมือนถูกพรากลมหายใจของชาลีอินทรวิจิตรซึ่งได้ก่อให้เกิดบทเพลงที่ใช้ทำนองของเพลงออเบขับร้องโดยเดวิดเกตแห่งวงเบรดกลายเป็นเพลงเมื่อเธอจากฉันไปขับร้องโดยพรพิมลธรรมสารและปัจจุบันชาลีได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาด้วยวัย เก้าสิบแปด ปีจนปัจจุบันก็ไม่มีใครทราบว่าศรินทิพย์ไปอยู่ที่ไหนหรือเสียชีวิตไปแล้วข้อสันนิษฐานบางประการที่สอบว่าศรินทิพย์อาจถูกลักพาตัวไปประการแรกนั้นก็คือมีพยานเห็นว่าศรินทิพย์มายืนรอที่บริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์รามคำแหงเวลาไม่แน่ชัดจากนั้นได้มีชายขับรถโตโยต้าไม่ทราบทะเบียนอุ้มขึ้นรถไปซึ่งตั้งแต่วันที่ศรินทิพย์หายตัวไปคือวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าสามศูนย์ จนถึงวันนี้ปี สองห้าหกสี่ นับแล้วก็ สามสิบสี่ ปีแล้วที่ศรินทิพย์นั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ชะตากรรมเลยว่าเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้างขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ